ให้เด็กๆนะคะ จัดกลุ่มฝาขวดที่คุณครูให้นะคะ จัดกลุ่มตามสีค่ะ จัดกลุ่มตามสีค่ะ สีชมพูเอาไว้กับสีชมพู สีฟ้าเอาไว้กับสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ จัดกลุ่มฝาตามสีเลยค่ะ เอาลงมือค่ะ จัดกลุ่มค่ะ จัดกลุ่มฝาที่ครูให้อะค่ะ ให้มันเป็นกลุ่มเดียวกัน ให้เป็นกลุ่มเดียวกันค่ะ จัดกลุ่มฝาที่เป็นสีเดียวกันค่ะนะหรือเบส
สีชมพูเยอะ
อัสลานเก่งมากค่ะ จัดกลุ่มฝาขวดที่เป็นสีเดียวกันนะคะ
นี่ค่ะพี่จ่ายตัวเล็กกับตัวใหญ่หมด
จัดให้หมดค่ะ จัดให้หมดทุกอันค่ะ
นี่เลย
ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ
นี่เรือสีม่วงใส่
มายามีนจัดกลุ่มฝาที่สีเหมือนกันค่ะ สีเหมือนกันให้อยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ สีชมพูเอาไว้กับสีชมพูค่ะลูก
อันนี้ก็มีครูเข้มครูอ่อนด้วยครูเข้มครูอ่อน
สีชมพูก็เอามาไว้กับสีชมพูอย่างเนี้ยค่ะ อย่างเนี้ยค่ะ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่ากลุ่มเดียวกัน สีเดียวกัน สีฟ้าก็ไปไว้กับสีฟ้าค่ะ อัดมีน่าเก่งมาก ฮัตบีแล้วค่ะ สีไหนเหมือนกันเอาไปไว้อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ
อยู่คนเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ รับฮะดิฟของหนูได้สีอะไรบ้างครับ
ชมพู ขาว เขียว ฟ้าเหลือง
เก่งมากค่ะ
หนูได้สีฟ้า
ค่ะ
สีขาว สีฟ้า แล้วก็สี
น้ำเงิน
น้ำเงิน แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีชมพู
เมื่อกี้หนูบอกอันนี้สีฟ้าใช่ไหมคะ อันนี้สีอะไรคะ
สีแดง
อ้าว อันนี้ฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าก็ต้องอยู่กับสีฟ้าสิลูก แล้วนี่สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีน้ำเงิน
ฟ้าเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันต้องอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้น เห็นไหมคะ นี่ หนูได้สีอะไรบ้าง กลุ่มสีอะไรบ้าง
หนูได้
อ้าว แล้วตกลงอันนี้สีอะไรครับ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินต้องกับต่างหาก ไม่เกี่ยวกับสีฟ้า เท่ากับหนูได้สีชมพูใช่ไหม แล้วก็
สีน้ำเงิน แล้วก็
น้ำเงิน
สีฟ้า
สีฟ้าแล้วก็สี
แล้วก็สีชมพู
ขาวนะคะ ที่ฮัสบีได้สีอะไรบ้างคะ
อันนี้ หนู ได้สีชมพู
ค่ะ พูดดังๆลูก
หนูได้สีชมพูค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็ได้สีส้ม แล้วก็สีเขียว
ค่ะ
สีฟ้า
ค่ะ
สีขาว
ค่ะ
อันนี้
สี
เงิน
น้ำเงิน
น้ำเงิน แล้วก็
สีเหลือง
เหลืองแล้วก็
ส้ม
ส้มแล้วก็
สีค่ะ
อีกอันหนึ่งสีอะไรคะ
สีเทา
สีเทา
สีเทานะคะ นี่เป็นตัวอย่าง เดี๋ยว คนนี้ได้สีอะไรคะ
ได้สีชมพู
ชมพู
สีขาว
ขาวและ
สีฟ้า
สีฟ้า ดีน่าหนูจัดฝาขวดได้ทั้งหมดกี่กลุ่มลูก
6 กลุ่ม
6 กลุ่มมีกลุ่มสีอะไรบ้างคะ
ชมพูเขียวฟ้าอ่อน สีเข้มแล้วก็สีขาว
อ๋อ แยกเป็นสีฟ้าอ่อนสีฟ้าเข้มด้วย โอเคค่ะ อัสมีน่าค่ะ หนูได้กี่กลุ่มคะ
4 กลุ่ม
4 กลุ่มเหรอคะน้องนับสิคะ 4 กลุ่มจริงไหม
1
1 2 3 4 ได้กี่กลุ่มคะ 5 กลุ่มนะคะ ให้ ฟังดีๆนะอัสลานฟังคำสั่งดีๆนะ ให้จัด กลุ่มให้จัดแถวนะคะ ทั้งหมด3แถว เอาฝามาวางเรียงทั้งหมด3แถว แถวละ10อ้าวทำค่ะ แถวละ10อ้าว ทำนฤเบศทำ แถวละ10 3แถวค่ะ วางเรียงให้ตรงกันนะคะ
7 8
อัสลานับขึ้นมาวางใหม่ 1 2หยิบขึ้นมาค่ะ ลากขึ้นมาที ให้ครบ10
4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปแถวที่2ค่ะ แถวที่2ค่ะ นับขึ้นมาค่ะ1ค่ะ
โอ้ย
นับขึ้นมาค่ะ1นับขึ้นมา2เอาให้ครบค่ะ
3 4 5
สารัตนับสิ นับค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
9ทำไมไอ้นี่มันไม่ตรงกันนะ แถวละ10 วางเรียงให้ตรงสิ เนี่ยแสดงว่ามันไม่ตรงเห็นปะ มันไม่ครบ10แถวสอง
ครูครับครูครับ ครูครับ
ว่าไงครับ
อนุญาตไปฉี่ครับ
ไป ไปรัดดูแถวสองครบ10ไหมนับ
หนึ่งสองสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาแล้วแถวที่หนึ่งเท่าไหร่เนี่ยนับใหม่
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ้าวเห็นไหมมันเกินมาไง ต่อไปแถวที่สามนับใหม่นับให้ครบ10แถวที่สาม
หนึ่ง
เดี๋ยวครูไปนั่ง
หกเจ็ดแปด เก้า สิบ
ครบไหมครบนะ นฤเบศแถวละ10ครับ แถวละ10เอานับครับ
1 2 3 4 5 6 7
7 7แล้วค่ะเอามาต่อตรงนี้ค่ะ8แถวละ10 4 5 6 7 8 8แล้วค่ะ
9
9 9แล้วก็
10
10ต่อไปแถวที่สองอีก10ค่ะ แถวที่สองนับอีก10ค่ะ แถวที่สองนับมา10แถวที่หนึ่งได้10แล้วต่อไปแถวที่สองค่ะแถวที่สองนับขึ้นมา10ค่ะ
1
วางให้ตรงกัน
2 3 4 5 6 7 8 9
ต่อไปแถวที่สามค่ะ
10
เดี๋ยวครูเช็คดู หนูนับค่ะ ก็พอดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
พอเก่งมากค่ะ ฟัง คุณครูให้จัดกลุ่มทั้งหมดกี่แถว
สี่แถว
กี่แถวคะ3แถวนะคะแถวละกี่ฝา ฮะ
ฝาฝา
แถวละกี่ฝา
ฝาฝา
3ฝา แถวละกี่ฝาลูก ครูให้จัด3แถวแถวหนึ่งกี่ฝา10ฝา ก็นับไปเมื่อกี้ไงคะนฤเบศเมื่อกี้หนูนับได้เท่าไหร่ลูก เมื่อกี้นับแถวแรกได้เท่าไหร่คะ นับได้10นะคะแถวที่2ได้กี่ฝาคะ10แถวที่3กี่ฝาคะ10ฝาเพราะฉะนั้น3แถวก็มีทั้งหมดกี่ฝา
สามฝา สามแถว สามฝา
แถวละ10 3ฝา3แถวรวมกันเป็น
30
30ทีนี้เวลาเด็กๆนับเอานับแถวที่1ค่ะ10 20
20
30
30
ใช่ไหม ใช่ไหม สรุปเธอมี3ฝาหรือว่า30ฝา ฮะนฤเบศเธอมีฝาทั้งหมด3ฝาหรือว่า30ฝา
สามฝา
3ฝา รับมาดิฟหนูมีฝาทั้งหมดกี่ฝาลูก หนูมีฝาทั้งหมดกี่ฝาครับ
30
30ฝานะ อ่ะครูถามนฤเบศใหม่นฤเบศทั้งหมดมีกี่ฝา เห็นไหมคะคือเพื่อนพูดนะไม่ฟังเพื่อนไง เวลาเพื่อนพูดปุ๊บ คือหันไปคุยพอตัวเองตอบแล้วไงไม่ต้องฟังไม่รู้ว่าตัวเองตอบถูกหรือตอบผิดเนี่ยมองยังไงเป็น3อ่ะครูถามหน่อย
สาม
นะมองยังไงเป็น3ฝา3แถวกับ3ฝาเนี่ยมันต่างกันไหม3ฝาคือยังไง ไหนยกขึ้นมา3ฝาสิ ยกฝาขึ้นมาให้ครูดู3ฝาค่ะ อ่ะยกขึ้นมาให้ดู3ฝานี่คือ3ฝาเธอมีตั้งเยอะตั้งแยะสรุปเธอมี3หรือ30เธอมีแค่3หรือว่ามี30
30
30นะคะวางลงไปค่ะ ที่คุณครูให้จัดแบบนี้คือคุณครูจะให้นับเพิ่มทีละ10สมมุตินิ้วเราเนี่ยมีฝาทั้งหมด10ฝา นิ้วเรา1นิ้วมีทั้งหมด10ฝาทุกคนชูนิ้วขึ้นมา1นิ้ว นิ้วเดียวค่ะแล้วก็นับ10ค่ะ10นับ10
10
20
3
30 40 50 60ชู2มือ70
8
80 90และ
100
100นะคะถ้าครบ10นิ้วก็คือ
เรามี100
100
หนูเรามี100
เปิดหน้า32 33ค่ะ
มีเลข3ข้างหน้า
เจอยังคะนี่ไงคะ32 33เนี่ยค่ะหน้านี้ค่ะ
ไม่ใช่มีเลข3ข้างหน้า
ใช่ค่ะเนี่ย3กับ2 3กับ3
เมื่อกี้หนูเปิดเลข
ค่ะโอเคเปิดถูกหน้าก็โอเคแล้วค่ะฟังคำสั่งครูเดี๋ยวครูถามก่อน ถาดเห็นไหมคะข้อแรกเห็นไหมคะมี1ถาดถาดหนึ่งจะมีของอยู่10ชิ้นเพราะฉะนั้นใน1ถาดก็เท่ากับมีของ10ชิ้นต่อไปข้อที่2มีกี่ถาด2ถาดก็มีของเท่าไหร่20แถวที่3 3ถาดก็เป็น30แถวที่4 40แถวต่อมา50ต่อไปหน้านี้ หน้านี้มีกี่ถาด
6
6ถาดก็เท่ากับเท่าไหร่60ต่อไป70ต่อไป
80
80 90และ
90 100
100ให้เด็กๆเขียนนะคะเขียน เลข10 20 30 40 50 60 70 80 90 100เขียนในช่องเสร็จแล้วก็ระบายสีลงมือทำค่ะ
ครูระบายสาม ระบาย
ทำ2หน้าเลยค่ะ
หนูไม่ต้องทำหนูระบายสีสองหน้า